ลงไปแบบ ลงละมือ ตื่นเต้น รอวันเปิดตัว อืม อืม
มันพี่ไม่รู้เลย เร็วนี้
นาทีก็ยังกินเลย
เขาคือใคร คนก็คือ
นัตตี้โพสเลยว่าอยู่ ไหนพะนะ บักเปียโรดเอ้ย
ที่อำเภอเมือง
มึงนี่เนาะ
แค่อำเภอเมือง
เขาจิมาน้ำขากู เหตุผลนี่บ่ได้ว่าใครสือมันอยากเขามาน้ำขา ใครว่าป่วงประชน กลัวครับป่วงประชน นาตีหมูคือพอจะได้ใส่หมูบันไดเมื่อไรตี
หมดละ
เดี๋ยว
แล้วอันนี้ส่งก่อน
ก็เร็วอิ่มมาแล้วบ้าง ฟิลฟิล โอ้ ขอบคุณของขวัญนะครับได้อะไรเนี่ย แปดพันสามร้อยท่านกดติดตามผมหรือยังครับ แปดพันสามร้อยท่านกดติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือยังครับ กดติดตามผมหรือยังเอ่ย อย่าลืมกดติดตามนะครับกำลังดูไลฟ์สดนี้รอบหน้าจะได้ไม่พลาดการไลฟ์สดนะครับ รอบหน้าจะได้ไม่พลาดการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่พลาดการติดตาม นี่เธอ ทุกคนผมกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับพี่ตั๊กแตนชลดาด้วยนะ ข่าวดีนะ พี่ตั๊กแตนโทรมาวันนี้แล้วเปิดเพลงให้ฟังเพลงนี้ตตอนอยู่สนามบินนะนั่งฟัง เป็นเพลงคู่ว่ะเออเพลงคู่แบบ ใครบอกคิดว่าใครจะได้ร้องเพลงคู่กับตั๊กแตนชลดาตั๊กแตนคือเขาเป็นนักร้องระดับประเทศเลยนะ คือรู้จักทุกภาคส่วน ถูกไหมล่ะเพลงเขาดังดังทุกภาษาอยู่แล้วทุกภาษาต้องคนไทยต้องรู้จักเขาอยู่แล้วตั๊กแตนชลดา แล้วคอยได้มิคอยเป็นไผ่ไหม ผมเป็นใครถึงได้ได้ไปร้องกับพี่ตั๊กแตนเออแล้วเพลงมันดีมากบอกเลยยังไงก็ฉุดไม่อยู่ เตรียมตัววิ่งงานแบบ ไม่ได้กินข้าวจ่อยกับม่อง พร้อมกับที่ เข้าใจปะ มีซิงเกิลเร็วๆนี้กับ พี่ตะกแตนออกเพลงคู่กัน เป็นเพลงแนวที่แบบมาแบบรูปแบบใหม่ แล้วตะกแตนเป็นใครถึงมาเลือกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้องคู่ด้วย แล้วเพลงตะกแตนก็มีเพลงตำนานตำนานทั้งนั้นมีแต่เพลงดังๆใครมั่ง ไม่รู้จักตะกแตนชลดา ใช่ไหมล่ะ เลือดนะโปรเจกต์นี้เลือดอยู่ อืม เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ เป็นผู้รับเหมาอยู่นะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยคือรักจริงรักเหนียวรักแน่น ผมยอมรับในแฟนคลับผมเลย ใครมาหยุมผมไม่มีทางได้หยุม เอฟ ซี ผมเปรียบเสมือน กองทหารที่อยู่ ช่องบก เปรียบเสมือนทั้งทหารทั้งผู้รับเหมารถแมคโคร เอฟ ซี ผมเนี่ยเป็นเสมือนผู้รับเหมารถแมคโคร ขุดสุดๆใครจะทำอะไร ไม่ได้มาแตะต้องผู้ใหญ่เลยไม่ได้ หย่องกันแบบบักคัก คือใจสุดๆ อยากกินเหรอ
ถูกแล้ว อันนี้น้ำในตอน แยกกัน
พัดลมเลย เอ๊ะ อยากกินตอดมาถ้วยโน้นอยากกินน้ำมาถ้วยนี้ คุ้มนะ ใครได้ฟังเพลงตั๊กแตนกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คู่กัน คุ้มมาก เพราะเพลงที่ผมได้ยินอ่ะมัน น่าจะเปี้ยงอยู่ เปี้ยงคือคืออะไร ถือตบ <laughs> ถือตบ เพลงจะเปี้ยงอยู่ กดติดตามหรือยังครับ ความจริง จะค่อยๆ อ้าสว่างขึ้นมาเอง โดยที่ผู้ใหญ่ไปเรียนไม่ทำอะไรเลย น้องไดมอนด์ ไดมอนด์ลูกเป็นไงบ้างบักลา ไดมอนด์นี่เป็นลูกชายของ คุณพ่อไหมไทย เก่งได้พ่อ ลูกพ่อไหม เก่งคือพอ เสียงก็ดี ความทำมาก็เลือดความจริงเป็นนาที
หมดละ
โอ้หรอ
แค่นี้
จริงดิ ไม่เอาแล้วไม่กินหรอกจะอ้วน รอบเดี๋ยวเขาส่งอาหารเมนูเลือดเราต้องรอตื่นเช้าถึงจะได้กินข้าว
ทีนี้มันเอี่ยมตอนนี้ละ ก็ปิด
มันมีราคาอย่างนี้บอซื้อมามาใหม่บอ หาเสื้อเมาเธออยากกินเธออยากสด เอาคือสิเมาไม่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 เมา
นะคะ
ตื่นตื่นเช้า ตื่นแปดโมงก่อน
เช้ามาลงบอก ต้องตื่นหกโมง
น้องมานุ่นมา นวลมันอยู่ใส่นวล อีนวล นวล นวล นวลไหมล่ะ นวล ไปละบอก นวลเมฆขมานวลเร็วๆกูจะเอาคืนมันเอาคืนจอนี่นวลเร็วๆ ไดมอนด์ลิที่ลิที่ไกลสอน อีนวลมึงอยู่ใส่ เอาอย่างนี้แม่ เสียละบัน พระไดมอนด์ พระไดมอนด์อย่าง
บวชบ่
บวชเดียว อืม กราบนมัสการพระคุณเจ้า ขออภัยที่โทษที่ ที่ทานยามดึก ขอโทษนะแจ่มแจม อิ่มแล้วเหรอ นัตตี้กินน้อยจังอิ่มแล้วเหรอนัตตี้
จะอิ่มแล้ว อ่ะ ป้า
อันนั้นก็อิ่มแล้วเหรอโอ้ยเร็วจัง ไม่น่าเราผอมขนาดนี้
นี่กับข้าวเราเหลือเยอะไง แม่จะอุ่นกิน
โอ้ยหมดละสองทุ่มหนึ่ง ข้างในเศร้า เพิ่งมืดนะพี่น้องเพิ่งมืดนะ มึง เทมาอีกแล้วด้วย
อย่างได้ลืนเท่านอนนัตตี้ เสียมาเดียวมิน ไม่รู้
ดังกับฟ้าเทลงมา หักเจ้าลาย
เออ
แก้วหัวตะเวนคักปะนะ หัวตะเวน กินได้ที่แล้วกับโพดดาวพ้นยั่ว ช่วงนี้กินเยอะไม่ได้กำลังปั้นหุ่นอยู่ เอฟ ซี บอกให้ไป เอฟ ซี บอกให้ไปเล่นออกกำลังกาย เอฟ ซี บอกว่าให้ไปลดหุ่นได้แล้ว ก็เลยต้องทำเพื่อ เอฟ ซี
ลดหุ่นปั๊บ
ลดหุ่นดังแหงมาก ลดหุ่นดัง กินแน่ อะไรเบอร์นะ
โอ้ย
นาตีเอ้ย
จะยกอยู่
กินแน่มันเต็มแก้วอยู่หานา
เนี่ย
อยู่หลังแม็กอยู่หลังคอม กินอะไรเนี่ย กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรนะมนละถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล เจ้าคือบ่ไปบวชเนี่ยบอส อย่าพูดเรื่องบวชให้ฟัง สำหรับผมนะ สำหรับผม การบวช การบวชของผมน่ะคือ มักนาทีมันแข็งกูว่ามึงกินเลย แขวกูจะเซโลงัง
มันเบิดมันเบิดแล้วอ่อนอย่างเลย
พอแล้วพอแล้วเบิร์ดแล้วเรากูบ่กินแล้วนะ อย่าร้องเพลงตอนกินข้าว อย่างล่ะ
ให้มันหยุบ
เราน่าจะเฟื่อฟังความแม่ตั้งแต่แรก <laughs> แม่กูก็บอกอยู่ว่าอย่าร้องเพลงกินข้าว ตอนอยู่ฟินแลนด์กูก็ร้องสุดพลัง
สมหวังเลย
อ่าฮะ
ลมมันจะมาแรงเลยนี่ไม่ดี
นาตีมึงจะสู้ก่อนกล่องหูลมเด้อ มึง <laughs> มันหยิบปีนลงนี่มึงก็จะสมบังนะพระองค์เด้ มึงสิ
กูคิดว่าบอกอยู่
กล่องกูจะแตกเนี่ย ความความมันมันตัวมาเต้ไหม
ฮะ
กล่องนะ กล่องแตกไหม
มึงมันมี
ก็เลยตกลงนั่นก็เลยถือน้ำถือยางไปกระพังเขาเนาะ เสื้อฟังแม่ตะแหลกกันแล้ว ดังมาฝนเทลงมา ดึงคือฝันอวยพร อิ่มแล้ว
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
อันตีกูจะอ่าน
ไปคนดูเก้าพันเลยเหรอ
เวลา
คนดูเยอะมาก
เวลาไม่พูดเหมือนคนไอรอนเกาหลี
แล้วบอก
กูบอกกล้าบอกแล้วมัน
มันว่ามันคืออย่างครับ
สมัครงาน เรื่องบวชต่อเออพูดเรื่องบวชต่อ สำหรับผม เรื่องบวช <coughs> จะสิ่งอะไรนะ เดี๋ยว บอกข่อยบอกข่อยบอกคนมักบอกความเต้นหน้าเต้นหลัง เรื่องบวช คือการบวชเนาะ บางคน บางคนน่ะ บวชเพื่อต้องการสงบจิตสงบใจ อืม บางคนบวชเพื่อต้องการทดแทนบุญคุณ บางคนบวชเพื่อเพื่อต้องการเขาเรียกว่าอะไรเพื่อต้องการ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ บางคนบวชเพราะว่าต้องการบวชเฉยๆให้มันแล้วมันทั่วเพราะคนไทยเด็กชายไทยทุกคนต้องบวชอะไรเงี้ยผมก็เลยแต่สำหรับผมนะผมน่าจะไม่บวชเออหรือบวชก็อาจจะเป็นอนาคตโดยที่ไม่ต้องรีบเร่งยี่สิบห้าปีต้องรีบบวชแล้วนะเท่านั้นเท่านี้ต้องรีบบวชแล้วนะไม่จำเป็นเพราะทุกวันนี้เราก็ดูแลพ่อแม่เราอย่างดีอยู่ครับเราเราถ้ามันบวชมันเกี่ยวข้องกันกับเรื่องหลังหลังความหลังความตุยเนาะถ้าเรื่องความบวชแต่จริงๆแล้วการที่บวชเพื่อที่จะได้บุญมันก็แล้วแต่แนวคิดใครมันแต่ผมบวชแล้วผมคิดว่าผมน่าจะจิตใจผมน่าจะยังไม่พร้อมจะบวชเออบวชจริงๆแล้วมันอาจจะต้องแบบเบื่อจริงๆเบื่อทางโลกจริงๆถึงจะบวชสักแป๊บๆแต่ทางโลกเรายังละเว้นไม่ได้เรามีธุรกิจธุรการเรามีเราเลี้ยงพ่อแม่เราดีอยู่อืมดีกว่าบวชคนละไปอืมเพราะว่าถ้าใครบวชไปเจ็ดมือสิบมือนี่มันสิบ่มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันสิหนักเก่าๆอืมมันสิสุดเหนียวเก่าซึ่งผมบอกหลายคนที่อยู่ใกล้ชิดผมว่าถ้าบวชแล้วเป็นหนี้เป็นสินอย่าบวชบวชแล้วเงินเก็บต้องเงินเก็บที่มีคุณอยู่สองสามแสนหมดคุณอย่าบวชบวชแล้วเป็นหนี้เป็นสินหมดเราต้องแบบหวังเอาเงินซองอย่าบวชเออซึ่งสมัยก่อนการบวชจริงๆแล้วบวชที่ถูกต้องบ่ต้องมีงานยังอืมไปไปบูชาผ้าจีจีว่ามาและเข้าไปบวชบวชเลยนะคือบวชที่แท้จริง